ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ ก็เป็นประเด็นนะครับที่หลายท่านอาจจะได้รับข่าวสารว่าจะมีพายุเข้าก็ได้ไปติดตามข้อมูลตรงนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ระบุนะครับว่า เป็นอิทธิพลส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยเราแต่มันก็จะมีผลในด้านที่จะมีส่วนที่จะทำให้ฝนตกหนักต่อเนื่องในภาคตะวันออกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะสรุปให้เห็นเพื่อเป็นภาพที่เข้าใจง่ายๆซึ่งในส่วนของเราก็มีข้อมูลที่ได้นำเรียนไปแล้วครับว่าในตลอดเดือนกันยายนนี้สภาวะโดยรวมเราจะเข้าสู่ภาวะฝนตกหนักฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนานไปจนกระทั่งถึงเดือนตุลาคม โอกาสที่เราจะเห็นภาพที่ พอจะชัดเจนขึ้นมาก็คือในช่วงของเดือนพฤศจิกายนซึ่งตรงนั้นเรายังต้องไปติดตามต่อไปอีกครั้งนะครับว่า ในส่วนของอิทธิพลของลานีญาซึ่งจะมีอิทธิพลสูงสุดกับในส่วนของอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนั้นใครจะมีอิทธิพลมากกว่ากัน เราต้องไปติดตามในช่วงนั้นอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด ที เค ซอ หนึ่ง และ ที เค ซอ สอง อย่างละ ห้าสิบ ซีซี ต่อต้นต่อใบอ่อนหนึ่งรุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
ที เค ซอหนึ่งและ ที เค ซอสอง อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในทุกวันพฤหัสเพื่อเศรษฐกิจของเราที่จะนำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจเพื่อที่จะให้พืชเศรษฐกิจตรงนี้เป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้กับพี่น้องเกษตรกรนั่นก็คือในส่วนของเงาะและในส่วนของลอกองส่วนที่เรายังคงต้องนำเสนอเป็นสาระเป็นความรู้ก็คือ ในส่วนของพืชทั้งสองชนิดนี้ สรุปก็คือยังเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่ปลูกผู้ที่ดูแล ดังที่เราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เงาะนั้นก็ถือว่าเป็นพืชที่ส่งออกไปต่างประเทศไปเพื่อนบ้านข้างเคียง แล้วก็สามารถที่จะทำให้ราคานั้นปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกับลองกองซึ่งก็จะมีความแตกต่างอย่างชัดเจน ลองกองที่มีการส่งออกไปประเทศจีนโดยผ่านทางเวียดนามที่เราเรียกว่าลองกองปั้นลองกองช่อไปเวียดนามก็ได้ในราคาตั้งแต่หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ บาทถึงหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมอันนั้นเป็นการพิสูจน์ว่าไม้ผล หรือพืชเศรษฐกิจตรงนี้ยังเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ ทีนี้ประเด็นที่ผมเองอยากจะนำเรียนก็คือเรื่องของการแสดงข้อมูลให้เห็นเมื่อ วัน พฤหัสที่ผ่านมาแล้วนะครับในเรื่องของการคิดการวางแผน วันนี้เราจะย้อนกลับเข้ามาดูในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง เพราะว่าเป็นประเด็นขึ้นมาว่าถ้าเราตัดแต่งจริงแต่งเพื่ออะไร เรามีวัตถุประสงค์ ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในสวนของเราแล้วเราควรจะตัดแต่งอย่างไรมาติดตามฟังในเช้าวันนี้นะครับเราก็คงที่จะอยากจะนำเรียนในเรื่องของ เราต้องเข้าใจนะครับว่าเงาะเป็นพืชที่เก็บสะสมพลังงานไว้ที่ใบ เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่เราจะไปดำเนินการอะไรก็ตามขอให้นึกอยู่เรื่องว่าถ้าเงาะมีใบมากมีคุณภาพใบที่ดี เขาย่อมออกดอกและให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ใบที่มาก จะทำให้ดอกช่อเหลืองสมบูรณ์ ดอกที่สมบูรณ์จะมีกลิ่นหอม เมื่อเวลาดอกบานแล้วเขาก็จะติดผลดี ผลที่ออกมาก็จะมีขนาดน้ำหนักที่ดี ดังนั้นในการตัดแต่งไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จว่า เวลาที่ชาวสวนเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเราจะต้องตัดแต่งไม่ได้มีความจำเป็นเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะทำอะไรในการเปลี่ยนแปลง เช่น เราอาจจะปรับตัดแต่งเพื่อปรับทรงพุ่ม เราอาจจะตัดแต่งเพื่อขยับทรงพุ่มให้แคบลง หรือเราอาจจะตัดแต่งเพื่อที่จะนำเอากิ่งที่ชำรุดเสียหายเนี่ยให้ออกไปจากทรงพุ่ม ให้ทรงพุ่มนั้นโปร่ง เราก็จะดำเนินการแค่เพียงเท่านี้ ถ้าเราจะมาไล่ลำดับเลยครับว่าเอาถ้าอย่างนั้นการตัดแต่งกิ่งของเงาะ ควรจะดำเนินการอย่างไร ในการตัดแต่งกิ่งของเงาะนั้นผมย้ำว่า เงาะที่ไม่ได้ให้ผลผลิต เงาะที่มีคุณภาพใบที่ดี เงาะที่อาจจะมีสภาพใบสมบูรณ์ เราก็คงจะมีการตัดแต่งกิ่งแค่เพียงเล็กๆน้อยๆ กิ่งที่ ไม่สมบูรณ์ กิ่งที่อาจจะหนาแน่นเกินไป หรือกิ่งที่อาจจะดอกหัก เราก็จะดำเนินการแค่นี้ หรือกิ่งที่ย้อยลงสู่ด้านล่าง เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะเก็บ ความสมบูรณ์หรือปริมาณของใบไว้ให้มากที่สุด นี่คือหลักสำคัญในส่วนของ เงาะต้นที่สมบูรณ์ แล้วก็เราก็จะไม่ดำเนินการอะไรมากมายเหล่านี้ ส่วนในด้านของ บริเวณพื้นโคนต้น เงาะไม่ใช่มังคุด เงาะนั้นเขาเป็นละพืชที่มีระบบรากลึกเหมือนกับมังคุด เหมือนกับลองกองแต่ ในส่วนของความสามารถของการที่เขาสามารถจะ ความแข็งแรงราก เราจะสังเกตว่าในส่วนของภายในโคนต้นภายในทรงพุ่มเนี่ยเนื่องจากเงาะไม่มีโรครากเน่าลำต้นเน่านะครับ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเก็บซากเศษวัสดุอินทรีย์วัตถุ หรือจะเติมลงไปในบริเวณภายในทรงพุ่มได้ นั่นคือส่วนของต้นที่สมบูรณ์ ต้นที่มีปริมาณใบมาก ต้นที่มีคุณภาพใบที่ดี ในทำนองกลับกัน ถ้าเป็นในส่วนของเงาะที่ผ่านการให้ผลผลิตมีสภาพใบที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ต่ำ สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องดำเนินการก็คงจะต้องปรับแผน หมายถึงการที่เราจะต้องไปกระตุ้นทั้งรากและใบ ในเมื่อเราต้องการที่จะไปกระตุ้นระบบรากและกระตุ้นใบ ดังนั้นภายในบริเวณโคนต้นเราก็จะดำเนินการเช่นเดียวกับมังคุด เปิดโคนคาดโคนตัดแต่งกิ่งนะครับ หลังจากนั้นการปรับสภาพสวน คือกรณีที่เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือดินที่เป็นกรด ผมอธิบายว่า ท่านก็คงจะต้องวัด มีเครื่องวัดมีอุปกรณ์วัดจะเป็นชนิดปักหรือจะเป็นน้ำยาเทสก็แล้วแต่ให้ดำเนินการในช่วงฤดูนี้คือตอนแล้งเนี่ย ความเป็นกรดอาจจะสูงแต่พอมาเข้าช่วงฤดูฝนความเป็นกรดอาจจะ น้อยลง เช่นจาก สี่จุดสอง สี่จุดสาม กลายมาเป็น ห้า เพราะฉะนั้นในกรณีตรงนี้เราก็อาจจะปรับโครงสร้างได้นะครับ แต่ว่าผมเองจะไม่ได้เน้นตรงนี้ว่าเรื่องของการปรับโครงสร้างดิน เรามาดูเรื่องของการตัดแต่ง ให้เข้าใจนะครับว่าการตัดแต่งกิ่งหรือยอด จะเป็นการกระตุ้นหรือเป็นการช่วยส่งเสริมการแตกใบอ่อน หมายความว่ายอดที่ยาวถ้าเราตัดในตำแหน่งตรงไหน คำสั่งของฮอร์โมนภายในกิ่งในต้นก็จะเคลื่อนตัวไปในตำแหน่งตรงนั้น นั่นก็คือตัวฮอร์โมนออกซินที่จะช่วยในการแตกยอดแตกตาข้าง เพราะฉะนั้น ในส่วนของต้นที่มีความสมบูรณ์ปานกลาง เราตัด เพื่อเอากิ่งที่ไม่มีประโยชน์ออกเอากิ่งที่เสียหายออกไปและในส่วนของกิ่งที่ปกติเราก็จะตัดปลายหรือตัดยอดเพื่อที่จะให้เป็นการกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อนและสร้างใบรุ่นใหม่ คือ บางท่าน อาจจะใช้แรงงานจ้าง อย่างกรณีของลำไย พี่น้องเกษตรกรครับ ลำไยกับเงาะ ไม่ได้ตัดแต่งเหมือนกันนะครับลำไยนั้นอาจจะแต่งแบบ half pruning คือตัดหนักตัดรุนแรงก็เป็นส่วนของลำไย แต่เงาะ เราจะต้องเก็บคุณภาพใบไว้ที่มีประโยชน์ ใบเก่าใบที่เสื่อมสภาพอันนั้นเราเอาออกได้ แต่ถ้าเป็นใบที่มีคุณภาพเราจำเป็นที่จะต้องเก็บไว้เพราะฉะนั้นอย่าไปตัดตามกระแสอย่าไปตัดตามสภาวะลำไยเวลาที่เราจ้างเขามาทำงานก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ ผมเรียนว่า เราจะเก็บใบรุ่นเก่าไว้เป็นหนึ่งรุ่นและเมื่อหลังจากเราตัดปลายเขาก็จะเริ่มแตกใบอ่อนการตัดเป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนวัสดุที่ตัดก็จะต้องคมตัดเสร็จเราก็จะต้องใช้สารเคมีในตระกูลของ copper ไปช่วยพ่นเพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือการแทรกของเชื้อรา copper oxychloride copper hydroxide copper oxychloride บวก copper hydroxide ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับเราก็ดำเนินการไป ในส่วนของการที่เราดำเนินการตัดปลายนั้นให้เข้าใจว่าเรา ตัดเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อน ในส่วนของต้นถัดมา ที่เป็นต้นสภาวะทรุดโทรมหรือค่อนข้างจะมีความทรุดโทรมมากจากอะไรจากในส่วนของภัยแล้งที่ผ่านมา เพราะว่าน้ำเรามีจำกัดเราก็ไปให้กับหน่วยพืชเศรษฐกิจให้ทุเรียนมากหน่อยเงาะก็จะถูก ให้น้อยหน่อย สภาพต้นเหล่านี้เราจะเริ่มเห็นการฟื้นฟูของเขาหลังจากที่มีฝนตก เราต้องเข้าใจนะครับว่า ในส่วนของเงาะที่มีสภาพต้นทรุดโทรมนั้น เขาจะต้อง สร้างใบขึ้นมาใหม่อย่างน้อยต้องได้สามรุ่นใบ ขึ้นไป ใบรุ่นที่หนึ่งก็จะเกิดขึ้นตามกิ่งก้านสาขา จากนั้นเขาก็จะต่อยอดเป็นใบรุ่นที่สองและต่อเป็นใบที่สาม ผมจึงอยากจะสรุปให้เห็นว่าในกรณีการวางแผนการจัดวงจรใบ ต้นที่สมบูรณ์ ต้นที่มีคุณภาพใบที่ดี ต้นที่ไม่ได้ให้ผลผลิตในปีที่ผ่านมา เราอาจจะตัดแค่ปลายเล็กน้อย เราจะต้องเก็บใบไว้สองรุ่นใบ และเราก็จะได้ใบอีกหนึ่งรุ่นใบ เขาก็จะออกดอกได้เป็นดอกรุ่นแรก เท่ากับว่าต้นที่สมบูรณ์ทำใบแค่รุ่นเดียวเพราะมันมีอยู่สองรุ่นใบในพื้นฐานเดิมแล้ว ส่วนกรณีที่สองคือต้นที่สมบูรณ์ปานกลางเมื่อเราทำการตัดแต่งเราจะเหลือใบรุ่นหนึ่งเก็บไว้นะครับเป็นใบรุ่นที่หนึ่ง อยู่ที่เป็นใบ ที่มีประสิทธิภาพหลังจากนั้นก็จะแตกใบอ่อนรุ่นที่สองเมื่อเราตัดแต่งและจะแตกใบอ่อนรุ่นที่สามในช่วงของปลายฤดูฝน ก็คือเดือนตุลาเดือนพฤศจิกายน นั่นจะเป็นใบรุ่นที่สอง และสาม แต่ในส่วนของต้นที่มีสภาวะทรุดโทรม จากภัยแล้งจากอะไรก็ตาม เราก็จะปล่อยให้เขามีการพัฒนาใบต้องสร้างใบรุ่นใหม่ถึงสามรุ่นใบนะครับ ยิ่งถ้าเป็นกรณีที่เราตัดหนักคือเห็นว่ามันโทรมหนักแล้วไม่ไหวแล้วปรับทรงพุ่มไปเลย อันนั้นอาจจะต้องถึงห้ารุ่นใบคือในปีนี้เนี่ยหนึ่งฤดูกาลนี้อาจจะได้สามรุ่นใบแล้วก็ต้องไปอาศัยอีกสองรุ่นใบในฤดูกาลหน้านี่คือจากการวางแผนในการจัดวงจรใบ เพื่อที่จะอะไรเพื่อให้เขามีปริมาณใบที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตต่อการออกดอกแล้วก็ให้ผลผลิต เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับกับในการวางแผนในการจัดวงจรใบ ของในส่วนของเงาะโดยสรุปครับ เงาะ เราจะเก็บใบไว้อย่างมี ปริมาณที่มากที่สุดเป็นใบที่เป็นใบรุ่นใหม่เป็นใบที่มีคุณภาพ แล้วก็ให้เขาเพิ่มปริมาณใบไปจนกว่า ในประเด็นต่อมา สิ่งที่พินัสกรมักจะเห็นภาพนั่นก็คือเรื่องของการตัดแต่งที่เป็นการตัดหนักหรือตัดในปริมาณที่มากซึ่งตรงนี้ ผมตอบได้เลยนะครับว่าจะมีผลต่อการออกดอกของเงาะอย่างรุนแรง คือยิ่งทำสาว ถ้ากรณีทำสาวเนี่ยหมายความเราตัด ปริมาณกิ่งออกไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เงาะจะต้องพักฟื้นถึงหนึ่งปี เป็นปีที่สอง ใช้เวลาสองปีจึงจะเจริญเติบโตสร้างคุณภาพใบแล้วก็ออกดอกได้ ดังนั้นในมุมมองของผมเองก็อยากจะฝากไว้ว่า กรณีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นทรงพุ่มใหญ่มาก เราอาจจะเปลี่ยนแนวคิด ยังคงทำส่วนหนึ่งให้เป็นต้นที่ก่อให้เกิดรายได้ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการปรับทรงพุ่ม ซึ่งจะใช้ระยะเวลาตรงนี้ สองถึงสาม ปี หมายความว่าเราตัดต้นเว้นต้นนะครับ แต่งต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งก็เว้นไว้เพื่อให้เป็นไว้ให้ผลผลิต หรืออาจจะตัดแถวเว้นแถว หมายความว่าแถวนี้เราตัด ปรับทรงพุ่มหนัก ในส่วนของเอ่อแถวถัดมาเราก็แต่งเล็กน้อยเพื่อที่จะเป็นต้นที่ให้ผลผลิต สลับกันไป พอถึงในฤดูการผลิตหน้า ต้นที่เรา แต่งน้อยไว้คุณภาพใบมาก เมื่อเขาให้ผลผลิตเราก็ไปปรับแต่งหนัก อีกครั้งหนึ่ง ส่วนแถวที่เราตัดหนัก เขาก็จะใช้เวลาพักฟื้นมาสองปี ปีที่สองเขาก็จะเป็น ต้นหรือเป็นร่องที่ให้ผลผลิตได้ เราก็อาจจะปรับแนวคิดตรงนี้ขึ้นมาเป็นอีกแนวทางหนึ่ง เพื่ออะไร เพื่อยังคงทำให้เขานั้นก่อให้เกิดรายได้ ส่วนหนึ่ง และเพื่อประหยัดต้นทุนคือลดความสูงของทรงพุ่มลดแรงงานลดการจัดการให้สะดวกมากขึ้นถึงการเก็บเกี่ยว ใช้เวลาตรงนี้ สองถึงสาม ปี เราก็จะกลายเป็นสวนเงาะที่เป็นเงาะรุ่นใหม่ ก็ทำได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ คือไม่ได้หมายความว่า เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ในการตัดแต่งเพื่อที่จะทำให้เงาะนั้นเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ในหนึ่งรอบปีในสองหรือสามปีต่อไป ในส่วนของเงาะมีประเด็นคำถามน่าสนใจนะครับ จึงได้นำเอาตรงนี้มาเป็นคำตอบ แต่เป็นการตอบในลักษณะของเชิงเทคนิค ประเด็นก็คือว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเงาะณเวลานี้เนี่ยที่สอบถามมาก็คือมีเงาะที่สมบูรณ์ละ มีความพร้อมละ ประเด็นก็คือว่าแล้วเรา ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยนะครับ คือมีเงาะต้นสมบูรณ์ยังไม่ได้การเราจะต้องตัดแต่งไหม คำตอบเราก็ต้องมาดูในเชิงเทคนิคแล้ว ก่อนอื่นต้องเข้าใจครับว่าการตัดแต่งเป็นการปรับทรงพุ่ม หรือการควบคุมทรงพุ่ม หรือการตัดเพื่อที่จะให้เกิดการแตกใบอ่อน อันนี้คือเป้าหมายสามอย่าง ถ้าเราต้องการให้แตกใบอ่อน เราก็ตัดส่วนปลาย การตัดจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดคำสั่งฮอร์โมนออกซินจะเคลื่อนตัวไปและทำให้แตกใบอ่อน เราก็ต้องย้อนกลับมาดูครับว่าในปีการผลิตนี้เงาะจะแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายน นั่นคือเดือนที่จะต้องแตกใบอ่อนแน่นอน แล้วการอาจจะออกดอกออกไม่ได้ก็เพราะว่าเกิดสภาวะลานีญาแล้วก็การแตกใบอ่อนดังนั้น สิ่งที่เราต้องมองครับก็คือว่า เราต้องการเงาะที่จะให้ออกดอกรุ่นแรกเพราะเรามีเงาะที่มีพื้นฐานใบดีมีความสมบูรณ์ดี คำถาม ที่เป็นคำตอบก็คือ เราคงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตัด แต่ง นั่นคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองถ้าเราต้องการที่จะทำให้เงาะตรงนี้เกิดสภาวะการแตกใบอ่อนเนื้อหลักการเนี่ยมันมีอยู่ว่าถ้าทำให้เขาแตกใบอ่อนก่อน เขาจะไม่ไปแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกา ดังนั้นการตัดปลายในเวลานี้ก็คือการตัดปลายยอดเพื่อเป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนนะครับไม่ใช่ตัดแต่งเพื่อปรับทรงพุ่มหรือตัดกิ่งที่เสียหายออก วัสดุที่ตัดก็จะต้องคม ถ้าเราตัดวันนี้ เราลองนับดูครับกันยาตุลาและเดือนพฤศจิกายน ก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะเป็นใบแก่พอดีตรงนี้ เราทำได้ ผมย้ำนะครับว่าเป็นการตัดเฉพาะปลายยอดของกิ่ง ที่จะต้องการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนเท่านั้น ส่วนกรณีถ้าท่านจะตัดแต่งอย่างอื่นนั้น ผมไม่ไม่อธิบายถึงในเวลาตรงนี้เพราะเราต้องการที่จะป้องกันไม่ให้เงาะแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกาและออกดอกในเดือนธันวาคม คือในแนวทางเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าเราทำได้สองวิธีการก็คือทำให้เขาแตกใบอ่อนก่อน ในส่วนของเอ่อเดือนกันยายน หรือ เราไปสู่กระบวนการป้องกันไม่ให้เงาะแตกใบอ่อน การป้องกันไม่ให้เงาะแตกใบอ่อนนั้นก็คือกรณีเทคนิคอย่างเช่นกรณีของการคว้านกิ่งการทาสารในส่วนของฮอร์โมนเอทิลีน ที่มีอัตราความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นหมายความว่า เราต้องการให้เงาะนั้นสะสมความสมบูรณ์อยู่บนที่ใบไว้ไม่ให้ถ่ายพลังงานที่ เป็นตัวที่เขาผลิตจากการสังเคราะห์แสงลงมาที่รากเพราะถ้าเขาส่งมาถึงราก รากเดินใบเดินอันนี้เป็นสิ่งที่เราเข้าใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ในเทคนิคสองอย่างเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องของการที่ทำให้เงาะออกดอกเร็ว โดยสรุปก็คือ ทำให้เงาะแตกใบอ่อนในเดือนกันยา นะครับโดยการตัดปลาย วัสดุที่ตัดคมอันนี้เป็นแนวทางที่หนึ่ง เรานึกและเราลองไล่ลำดับครับกันยาตุลาไปถึงเดือนพฤศจิกาเงาะมีอายุครบสามเดือน ที่ปลายพฤศจิกา ใบแก่ ยอดอั้นยอดตัน ครบตามความสมบูรณ์เขาก็สามารถที่จะออกดอกได้รุ่นแรก ในเดือนพฤศจิกาปลายหรือเดือนธันวาคม นี่คือแนวทางที่หนึ่ง ส่วนแนวทางที่สองนั้น ก็เรื่องของการคว้านกิ่งการทำสารซึ่งในการคว้านกิ่งการทำสารนั้นเขาจะไปทำเมื่อกรณีใบที่แตกออกมาแล้ว เป็นใบที่สมบูรณ์ใบกลางเต็มที่ใบเพสลาดแล้วจึงจะดำเนินการ ไม่ใช่ทำตั้งแต่ช่วงนี้นะครับอันนี้เราก็จะตัดประเด็นตรงนี้ออกไปแต่แสดงข้อมูลให้เห็นว่าการที่เงาะจะออกดอกได้เร็ว จากสภาพต้นที่สมบูรณ์พร้อมนั้นเราสามารถทำได้สองวิธีการ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกระบวนการแล้วครับว่าในการจัดการเงาะที่จะทำให้เงาะนั้น เกิดการแตกใบอ่อน กรณีที่หนึ่งคือการตัดปลายยอด อันนั้นเป็นส่วนที่ ถ้าทำได้ก็ทำ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ล่ะอันนี้ก็จะเป็นคำถามเหมือนกันว่ามันทำไม่ไหว พี่น้องเกษตรกรครับ นั่นหมายความว่าในเมื่อเราไม่สามารถตัดหรือเป็นการกระตุ้น เราก็ต้องเปลี่ยนแนวมาเป็นเรื่องของการใช้ปัจจัย ในเรื่องของแนวทางการใช้ปัจจัยนั้นเราสามารถทำได้ โดยการใช้ปัจจัยทางดินและก็ใช้ปัจจัยทางใบ ในการใช้ปัจจัยทางระบบราก ไม่ว่าท่านจะใช้ในส่วนของสูตรใดก็ตาม ซึ่งเราก็ทราบกันดีครับว่าการกระตุ้นระบบรากนั้นก็จะมีทั้ง humic acid และ fulvic acid หรือสารที่เป็นในกลุ่มของการกระตุ้นระบบรากทั้งหมด หรือจะเป็นในส่วนของอาหารเสริม ที เค พัท ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง หรือจะเป็นในกลุ่มของปุ๋ยแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ บวกกับปุ๋ยที่เป็นสูตร ที่เป็นตัวหน้าสูงโดยทั้งหมดเนี่ยหลักการสำคัญคือ ยูเรียคือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ คือไนโตรเจนจะต้องยีอยู่ในปริมาณที่มาก การเติม ธาตุเหล่านี้ลงไปทางระบบราก จะเป็นส่วนสำคัญที่ไปเติมพลังงานและเป็นการกระตุ้นรากคือเรากระตุ้นที่หมวกราก ก็จะมีผลต่อการที่จะไปช่วยในการแตกใบอ่อน เป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อนแล้วเราดำเนินการกระตุ้นโดยปัจจัยยิ่งก็จะทำให้เงาะเหล่านั้นสามารถที่จะแตกใบอ่อนได้ในเดือนกันยายนนี้เมื่อเขาแตกใบอ่อนเดือนกันยายนก็เท่ากับว่าการดำเนินการทั้งหมด เราจะไปพบว่าเมื่อถึงเวลาแห่งการออกดอกในเดือนพฤศจิกายนซึ่งเงาะทั่วไปจะแตกใบอ่อนของเราจะเป็นใบเพสลาด และพอถึงปลายเดือนพฤศจิกาถึงธันวาเงาะเราเป็นใบแก่เมื่อเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงยอดตั้งยอดชี้ตรง ก็เข้าสู่ขบวนการชักนำให้ออกดอกเอาวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ